สำบายดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับพ่อครับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ ตอนนี้อยู่อำเภอวังน้ำเย็นครับ มาลงของอยู่อำเภอวังน้ำเย็นครับ ลงแล้วแหละครับอำเภอวังน้ำเย็น สิไปอำเภอเขาฉกรรจ์ต่อครับ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วนี่แหละครับ ชมบรรยากาศได้ครับนี่อำเภอวังน้ำเย็น เจริญครับ คนหลายถนนหนทางดีครับ ถนนเส้นนี้ตลาดได้ข้างซ้ายนี่ครับ ร้านส่งของผม อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ลงแล้วแหละครับ มุ่งหน้าไปอำเภอเขาฉกรรจ์ครับ ดูดิครับ ตลาด ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยครับ ตลาดเด้อ ไม่มากอะ ทักทายเด้อครับ เด้อบ่าวภาสพาเลาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวภาสพาเลาะด้วยครับ ให้มากกับระมัดระวังครับ เพราะว่า
ไป
คนเยอะครับ
ไป
คนข้ามถนนพอมีสองตลาดครับตรงนี้ ระมัดระวังครับมา อำเภอวังน้ำเย็นครับตอนเย็นนี่มันตลาดครับ
อืม
โอ้โห ร้าน ยัง
ร้านอะไรนักเรียน กินเต็มเลย
มันสีบ่แพงอยู่มาไหนเนาะโอ้โหคนโรงเรียนเหมาเลยร้านนั้น หมูกระทะใช่หมูกระทะเนาะ นะครับเด้อส้มบรรยากาศสองทางไปอยู่อำเภอวังน้ำเย็นอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับเด้อสระแก้วทางท้ายเด้อครับเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ครับ พี่น้องทางสปป.ลาวหรือต่างประเทศครับ ทำงานอยู่พุ่นกับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อ ฝากกดติดตามบ่าวภาสด้วยครับช่องน้อยๆครับช่องฮัทเฮ็ดครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้ด้วยครับเด้อ อากาศกะ ตอนเย็นนะครับขากลับแล้วครับลงอีกร้านหนึ่งก็กลับ เข้าไปทาง สระแก้วแล้วก็เลี้ยวไปทางนี้แหละครับ ไปทาง พนมสารคามครับ พนมสาร04ครับนี่แหละครับ ไปพนมสารคามไปอำเภอ พนมสารคามแล้วเข้าสุวินทวงศ์ครับเข้าเซิงเศร้าสุวินทวงศ์ครับ เซิงเศร้าสุวินทวงศ์เข้าหมดแล้วครับ รามอินทราหมดแล้วลักซี่รามอินทราเข้าไอ้บางบัวทองหมดแล้วครับกลับทางพีนะครับ หอดโรงงานกับประมาณ6 ทุ่มหมดแล้วครับ6 ทุ่มหมดแล้วครับหอดโรงงานครับ ไปลงร้านนี้ก็ ภารกิจแถวนี้ก็700 โลหมดแล้วครับ ส่งมาแต่ปลาจีนหมดแล้วครับ
ร้านนี้ก็เต็ม
ส่งมาแต่ปลาจีนครับ ปลาจีนสระแก้วครับภารกิจแถวนี้ มาทั้งเบิด7 ล้านครับ ไปอำเภอ สอยดาวครับอำเภอสอยดาวไล่มาอำเภอ วังสมบูรณ์ครับแล้วก็มาเขาสกันนี่แหละครับ วังเย็นเขาสกันครับแถวนี้ ส่งสู่อำเภอครับ แถวนี้ สระแก้วอีก35กิโลครับอำเภอเขาฉกรรจ์อีก16กิโลครับ อาจจะไปหาซื้อแนวกินครับ ง่ายๆครับ สีข้าวเหนียวอะไรครับกินน้ำรสนี่แหละครับเดินทางกลับครับขากลับ บุรีรัมย์245นะครับโคราช221ครับปราจีน124กิโลครับ ไปทางนี้เบิดแหละครับบุรีรัมย์ โคราชสุรินทร์ครับ แถวนี้ก็จะเป็นลำไยด้วยครับ แหล่งผลิตลำไยแหละครับ อำเภอสอยดาวอำเภอเขาสกันอำเภอ วังสมบูรณ์ครับเขาสกันห้องน้ำเย็นนี่ครับสระแก้วมีแต่ลำไยด้วยครับด้านนี้ ของข้างทางมีแต่สวนลำไยครับ เบิ่งบรรยากาศได้ครับเด้อสองข้างทางครับ ชมบรรยากาศครับ เขาสกันนี่ก็วงโลกของก็เป็นตลาดครับตลาดใหญ่กันครับแนวกินหลายครับที่นั่น น้องกลางตลาดเลยครับวงโลกของครับ อยากได้กินก็หลายอย่างครับที่นั่น